D-Max Cab โฟร์ค่ะ สองจุดห้า slx เครื่อง ไฮเทคค่ะ รถปี สองพันห้า จดปี สองพันหก ค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะลูกค้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีเกียร์ manual ค่าใช้จ่ายตามบริการมีหมายเหตุตามบริการเรียนแจ้งให้ทราบครบถ้วนแล้ว สามารถตรวจสอบตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาพวงมาลัยเปลี่ยนมาด้วยเรียนแจ้งให้ทราบแล้วนะคะ ราคาคันนี้ค่ะ เปิดประมูลอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท ออนไลน์ให้ราคามาแล้วค่ะ ตอนนี้ราคาวิ่งไป สามหมื่น บาทแล้วค่ะ สามหมื่นสองพัน ออนไลน์สี่พัน
เปลี่ยน
ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สามหมื่นสี่พัน หน้าประมูล สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นหกพัน แปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ
อะไร
สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น บาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพันสี่หมื่นหกพัน
เปลี่ยนเปลี่ยน
แปดพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน หน้าประมูล สี่หมื่นแปดพันห้าหมื่น
เปลี่ยน
หน้าประมูล ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทด้านหลังนะคะ ผู้ชายด้านหลังนะคะท่านผู้ชายด้านห้าหมื่นสองพันออนไลน์ค่ะ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพัน นับหนึ่ง ห้าหมื่นสองพันนับสองห้าหมื่นสี่พัน
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
หน้าประมูล ห้าหมื่นสี่พัน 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 เห็นหน้าลานให้หน้าลานก่อนนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน แปดพัน ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ
อะไร
ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพันหกหมื่น
เปลี่ยน
หกหมื่นสองพัน หน้าประมูล หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพัน นับหนึ่งหกหมื่นสองพันนับสอง
นับหนึ่ง
หกหมื่นสองพันบาทที่ลูกค้าหน้าประมูลสู้ต่อเรียนจะได้กดไอ้ไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ หกหมื่นสี่พัน
อะไร
ออนไลน์ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสี่พัน นับหนึ่งหกหมื่นสี่พันนับสอง
นับหนึ่งนับสอง
หกหมื่นสี่พันบาทที่ลูกค้าออนไลน์สามศูนย์ หกพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยนค่ะ หกหมื่นหกพัน หกหมื่นหกพัน นับหนึ่งหกหมื่นหกพันนับสองหกหมื่นหกพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์
นับหนึ่งนับสอง
สามศูนย์สี่ศูนย์สี่ สู้ต่อเรียนจะได้กดไอ้ไว้ไม่เสียโอกาสค่ะ ยกใหม่ได้เลยนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะ หกหมื่นแปดพัน
เปลี่ยน
ราคาเปลี่ยนค่ะ หกหมื่นแปดพัน หน้าราประมูล หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพัน หนึ่งหกหมื่นแปดพันนับสองหกหมื่นแปดพันบาทที่ลูกค้าหน้าราประมูลสู้ต่อเรียนจะได้กดไอ้ไว้ไม่เสียโอกาส
นับหนึ่ง นับสอง
ราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าหน้าราประมูลนะคะ หกหมื่นแปดพันบาทลานประมูลค่ะ นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทลาประมูลค่ะผู้ชนะการประมูลได้ป้ายหมายเลขเก้าหนึ่งหกสามค่ะป้ายหมายเลขเก้าหนึ่งหกสามประมูลได้ หกหมื่นแปดพัน บาท เก้าหนึ่งหกสาม เก้าหนึ่งหกสาม ประมูลได้ หกหมื่นแปดพัน บาทขอบคุณนะลาประมูลค่ะ